A few moments later.
สวัสดีครับก็วันนี้มีเพจซื้อขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะครับโดยแอดมินต้น TP7 นะครับผมหมดปัญหาการโดนโกงแน่นอนนะครับไม่โกงไม่เกรียนรับประกัน 100% นะฮะการันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการเพจแท้ต้อง 70,000 ผู้ติดตามเท่านั้นนะครับกดถูกใจและกดติดตามเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะครับก็อยู่เกม ROV ในซีซั่นที่ 15 นะครับผมวันนี้มากดธรรมดานะฮะเล่นกับเพื่อน2คนนะครับผม rank Plat โคตรต่ำนะฮะเป็นเพื่อน PUBG นะฮะ มาอยากเล่น ROV เฉยนะครับผมกระชับมิตรกันสักหน่อยนะครับ โอเค offlane นะฮะฮีโร่ตามนี้เลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนผมเล่นแวนอ่ะกับอีกคนหนึ่งยังไม่เลือกนะฮะบุรีรัมย์เนี่ย โอเค เพนก็ถือว่าเป็นฮีโร่หนึ่งตัวนะฮะที่ผมซื้อมาละเล่นได้ 2-3 เกมนะครับผม ก็ยังไม่ค่อยเอาเฮ้ยเพื่อน เอา สกัดเหรอโอ้โหแล้ว carry หายไปไหนอ่ะไม่เล่น carry อ่ะเพื่อนโอ้โห เวลาจะหมดแล้วเนี่ยเลือกทันไหมเนี่ยเอาเปลี่ยนเป็นแวนคืน เยี่ยม very good โหเพื่อนจะมาเปลี่ยนตัวช่วงใกล้หมดเวลาไม่ได้นะเพื่อน <laughs> โอเคครับผมเล่นยอนนะฮะนายอน ไปเล่น Dark Slayer เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อนโอ้สวยด้วยพี่แกสวย โอเคครับผมขำๆนะฮะมาดูยอน offlane กันนะครับผมทีมตรงข้ามมียอน jungle นะฮะจะไหวหรือเปล่านะครับเนี่ย มาดูกันนะฮะ skill Challenger มาเป็น sprint นะครับผม ก็ ตัว rune เดี๋ยวผมแปะให้นะ rune กับตัวพลังแฝงนะครับผม ก็ตีไวคริอะนะฮะ โอ้อาเลนนะฮะมาสบายอะ ระยะไกลเจอระยะใกล้ ยังไงระยะไกลก็ย่อมได้เปรียบนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้ามาชาร์จเราแบบตรงๆอ่ะเอ้ย มอทอส จะไหวหรือเปล่านะ ต้องไหวนะครับผม ในเกมนี้เนี่ยมี rank con อยู่อีกคนหนึ่งนะฮะแลส ที่เหลือเนี่ยเป็น rank Plat หมดเลยนะ <laughs> ดึงลง เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเช็คอินเทอร์เน็ตแป๊บหนึ่งครับ โอเคมา น่าจะนิ่งแล้วแหละนะครับผม โอ้โหเขาเข้าป่าเราครับ คิวเลนว่าไงครับผมช่วยอยู่ครับ เฮ้ยผมกำลังไปเพื่อนแรดมาหน่อยแรดไม่มาครับแรดไม่สนใจแรดมาแล้วฮะ สวยฮะได้คิวเฉยว่ะ2ตัวเลย <laughs> โอ้ยป่าเราเกือบแตก ยอนนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ late game มี item เนี่ยบอกเลยว่าโหน่ากลัวมากนะครับ เหมือนจะไม่แรงนะครับแต่ว่าแรงมากตัวนี้นะครับต้นเกมก็แรงนะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่สามารถรีด damage ขึ้นไวมากนะปูบ มาเลยนะฮะ โอเคตามต่อฮะ สกอร์ 2-0 นะตอนเนี้ย โอ้โหครึ่งหลอดครับ ยิงฟรี e-sport มาดิเพื่อนมาดิ เอาวะล่ะ ทีมตรงข้ามน่าจะแรงต่ำนะฮะดูจากการเล่นก็รู้นะครับผมไม่ต้องสืบ เนี่ยถ้าแรงต่ำๆเขาจะเดินกันเป็นคู่อย่างนี้แหละนะฮะไม่สนใจครับผม ไม่สนใจฮะโอ้โหตีกันต่อหน้าต่อตาฮะ เราไม่ยอมให้ตีง่ายๆหรอกเพื่อน โอ้โหต้องได้สักตัวจังหวะเนี้ย <laughs> อะไรเรื่อยก็โหลตามครับไล่ฮะ เรียบร้อยเฮ้ยซิฟิล่ามาฮะโอ้โห สวย ไปสิครับรออะไรฮะ โอเคเพื่อนมาพอดีถ้าเพื่อนไม่มารับเนี่ยเราน่าจะแตก <laughs> เกือบแห้ง โอเคกลับไปเติมเลือดครับผม เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะฮะลงแรงเนี่ยตอนนี้ก็ดาวมันค้างอยู่ที่ดวงที่18มั้งนะฮะ กดคนเดียว กดไปคนเดียวนะ เดี๋ยวรอให้เน็ตมันนิ่งๆก่อนนะฮะช่วงนี้รู้สึกว่าเน็ตมันแปลกๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่เกมผมไม่แน่ใจนะ คือเมื่อก่อนไม่เป็นนะทุกวันนี้เนี่ยกดสัก3เกมน่าจะเจอสักเกมหนึ่งนะครับที่แบบเน็ตปิง400อ่ะ เขาไม่หลงกลเราเลยฮะโอ้โหรอซื้อแล้วเนี่ย มอทอสไม่ออกมาครับผมว่ามอทอสอ้อมฮะน่าจะถึงคาด เรียบร้อยเอาอาเลนว่าไงเรียบร้อยฮะ2ตัวหลอมๆ <laughs> นี่ครับผมโชโลฮะโลตันฮะแต่ถามว่าเล่นเป็นไหมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ เสร็จป้อมนี้เดี๋ยวเราไปเคลียร์ป่าเขาครับ โอ้ย โอเค ลุยฮะ ระเบิดป่าเขาต่อครับ ช่วยเพื่อนไปฮะยิงไกลๆโดนไหมช็อตนี้บัมโดนยอนครับผมแน่นอน ยอนเจอยอนอ๋อบาฟาวขึ้นครับสวย โอเคใครได้ผมได้ครับ ไฮเตะมาครับผมต้องระวังนะเอ้ยอาเลนมาด้วยฮะฟีดไปเลย สวย โอ้โห หลอมๆฮะ double kill คิวเลน ไฮเตะนี่กด ulti มาตรงจังหวะที่เราวาง skill หนึ่งพอดีโอ้โหโชคดีมากคุณพระ จังหวะได้ ข้างบนว่าไงเนี่ยข้างบนเนี่ย นะครับเพื่อนผมเล่นอารัม <laughs> ใส่แทงฮะอีกคนหนึ่งเล่นแวนนะ ไปนู่นละ ไปยาวๆครับผม ตอนนี้5 ทีแล้วฮะในเกม สกอร์ 10-0 ฮะ ผมคิวไป6ตัวแล้วนะ ได้ไหมโหจังหวะนี้ลุมน่าจะได้ครับผมมอทอสแตกเรียบร้อย เพื่อนผมลงมาแล้วฮะ จะเอาเหรอจะเอาเหรอ โอ้ว้าวเรา ฟิลเดอร์ซันจะได้แล้วขอลัดช็อตหน่อยเพื่อนปั๊มเรียบร้อย <laughs> ล้ำล้ำ สายล้าที่แท้จริงครับผมเนี่ย อดีตยอนนะครับ เป็นฮีโร่ที่เวลาคนหยิบมาเล่นเนี่ยใน rank นะ จะเจอเพื่อนร่วมทีมด่านะฮะเอ้ยหยิบมันทำไมยอนไม่มีประโยชน์นะฮะโหเมื่อก่อนเจอโคตรบ่อยนะ แต่ทุกวันนี้เนี่ย ทัศนคติมุมมองนะฮะหลายๆคนก็เริ่มเปลี่ยนไปนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเจอยอนเทพยอนโหดๆเนี่ย ก็หลายคนนะใน rank นะครับ คือถ้า late game เนี่ยยอนยอมรับเลยว่าโหดจริงๆนะฮะ บางที assassin นะถ้าล้วงยอนไม่ตายตายเองก็ได้นะ late game นะครับ ถ้าเจอแบบคนที่แบบ roam sup ดีๆนะครับ เอาไม่ลงนี่ น่าจะตายเองนะโดนเคาน์เตอร์ อดีตเคยโดนด่านะหยิบยอนอีกแล้วอะไรเงี้ย จำได้เลยความรู้สึก แต่ก็อย่างว่านะฮะเมื่อก่อนโดนด่ายังไงผมก็เล่นจนโล่ตันนะตัวนี้ <laughs> โดนด่าโคตรบ่อย ไปตายบ้างก็ได้นะเพื่อนโอ้โหสกอร์ 16-0 ปะโท ตายเขาหน่อย พวกเองเนี่ยใจร้ายเกินไปละ เพื่อนผมจับมีแตกอ๋อโอเคฮะเลือดเขายังเยอะอยู่ <laughs> เกือบแล้ว ถ้าเพื่อนไปจับตัวเลือดหนาๆเนี่ยโหผมน่าจะเบิร์ด แบบสบายใจได้นะเพื่อนน่าจะแตก แผนฆ่าเพื่อนนะ <laughs> อารัม มาแล้วจ้าโอ้โหมอทอสไล่ครับมอทอสไล่ฮะคิวเลนเลือด low มาก มอทอสมันเอาอ่ะมันไปหิวมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหมอทอสเพื่อน มอทอสโอ้โหนายหิวเกินไปแล้วนะ18-1ครับผมสกอร์ในเกมตอนนี้เวลาในเกมจะ8 นาทีแล้วครับ ในภูมิปะไม่มีครับผม เก็บมังกรต่อฮะ จัดไปฮะ เพื่อนผมสองคนนี้เนี่ยเล่นไม่เป็นนะครับเป็นเพื่อนร่วมเกมใน PUBG คือถ้าคนที่เล่นเป็นดูการเล่นของพวกเขาสองคนเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับเนี่ยการเดินกันอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้หรอกว่าฮีโร่เขากับฮีโร่ตรงข้ามเนี่ยสู้ได้หรือเปล่าไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เขาก็ยืน trade damage กันแบบตรงๆเลย ผู้เล่นหน้าใหม่ เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งนะ เพื่อนผมเนี่ยก็30นะ
Has been defeated.
หลัก3ขึ้นแล้วนะ ใครจะว่าเราเด็กเนี่ยโอ้โหไม่ได้แล้วนะเราแก่แล้วนะ โอ้ยและเช็คพุ่มฮะสเต็ปคอนครับผม ย้อนเรียบร้อยฮะฟิลลาด แต่ฟิลไม่ตายแต่โดนปลายๆของ damage เรา โอเคสวยงามเพื่อนนะ
Destroyed a tower.
แต่ทีมเขาเนี่ยยังไม่กดยอมแพ้เลยนะครับเนี่ยคิดดูดิ โคตรโหดอ่ะผมคือนานๆนะครับจะเจอทีมแบบนี้นะครับ สู้สุดใจมากครับโหโคตรชอบเลยแล้วก็ สังเกตนะครับว่าเนี่ยขนาดแต้มขนาดนี้ละยังไม่มีการพิมพ์ด่าเกิดขึ้นผมไม่รู้นะว่าทีมนั้นเนี่ยเขาพิมพ์กันในทีมหรือเปล่า แต่ว่าพิมพ์อเนี่ยยังไม่เจอเฮ้ย ได้นะอย่างเงี้ย เรียบร้อย อาเลน โคตรแรงครับตอนนี้บอกเลยว่าโคตรpowerful นะฮะยอน เต็มที่มากครับ โอ้โหครึ่งหลอดฮะโอ้โหโดน passive ของยอนเนี่ย ซิฟิล่าต้องกด ulti หนีเลย แรงมากครับตอนเนี้ยโอ้โห crit damage เนี่ยขึ้นตัวเลขน้อยนะแต่ว่ามันซ้อนกันเยอะมากนะฮะหลายฮิต ระวังนะอย่าเสี่ยง ถอยป้อมไป โอ้โหมันไล่ว่ะมอทอสมันเอากันแล้วมอทอส มันไปหิวมาจากไหนวะเนี่ย อ้าวสวยเพื่อนน่าจะแตกเรียบร้อย เรียบร้อย
Has been
เนี่ยเรารอซื้อได้3ตัวเลยนะฮะข้างบนเนี่ยสบายได้ป้อมไหมน่าจะได้
destroyed a tower.
ไม่ได้ไหมเออไม่ได้ป่ะโอ้ รอซื้อ3ตัว โอเคโอ้โหคิวเลนแตกครับ เอาย้อนมาฮะดวลกันมาโอ้โหเราโคตรแรง เขาแทบจะยังไม่ได้ทำ damage เลย <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ ยอนค่ายอนเนี่ยมีที่ไหนนะครับผมมีที่นี่ที่เดียวนะฮะในโหมดธรรมดา <laughs> แล้วก็ ลง rank ก็มีแต่ว่าต้องเป็น rank ต่ำๆนะที่มันไม่มีโหมด ban pick แพ้ครับโอ้โหเพื่อนผมพิมพ์ละแพ้ฮะ เออยังไม่แพ้หรอกใจเย็นนะ ดูสกอร์ดิ25-5เนี่ยโอ้โหถ้าแพ้เกินไปละ โอ้โหเขาโอ้โหหมอทอสมาว่ะโอ้โหมาแวะมาเวียนเจอกันอีก ช่วยด้วยสตัน เรียบร้อยฮะเดี๋ยวรอเปิดโบสลอตเตอร์เลย เรียบร้อยฮะอันเลนอย่างนี้ดูก็รู้นะครับว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นไม่ค่อยเป็นกันเยอะนะครับ เพราะว่าคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นเนี่ยหนึ่งเลยจะหน้ามืดนะฮะแล้วก็บ้าคิวหิวนะฮะจะประเมินสถานการณ์ไม่ค่อยถูกนะครับว่าจังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนควรออกนะฮะเนี่ยไล่ยับเลย <laughs> โมทอสไปเก็บ Dark Slayer ต่อจากเรานะโห solo Dark Slayer เฉย ไม่มาบ้านแตกนะเพื่อน โอ้โหแรงว่ะ เอาเพื่อนไปเอาแล้วนะ เพื่อนผมไล่แล้วไล่มอทอสแล้วนะไหวหรือเปล่าเลือดโลอีก อ่ะเติมไปฟิลเดอร์ซันนะโดนด้วยฮะต้องช่วยแล้วจังหวะนี้มา ยิงปลายๆครับผมสวย และอีกอย่างหนึ่งนะฮะผมคิดว่ามันดีนะครับที่เราเปิดตั้งค่าไอคอนฮีโร่ขึ้นเนี่ยเลือกโจมตีฮีโร่แต่ผมไม่กดนะเอาไว้เช็คเฉยๆว่ามีฮีโร่ตัวไหนมันอยู่ใกล้เราบ้างนะเนี่ยอย่างเงี้ยให้เตะก็ขึ้นรูปให้เตะนะครับ เนี่ยพอไปใกล้อะไรนะครับมันก็จะขึ้นเนี่ย ก็มันจะขึ้นก่อนที่เราจะอยู่ในระยะการโจมตีฮะซึ่ง มันช่วยเตือนเราได้นะบางทีเราไม่ทันสังเกตแล้วก็เฮ้ย มีฮีโร่อยู่ใกล้ ถ้าอยู่หลายตัวก็อาจจะถอยนะฮะเนี่ย ตายโอ้โหเพื่อนเราย้อนเริ่มโหดแล้วทีมตรงข้าม บอกเลยว่าทำไมผมไม่รีบจบนะฮะเพราะว่าผมเลี้ยงไว้ก่อน <laughs> ผมเลี้ยงฮะเพื่อนผมเนี่ยมันหัวร้อนเนี่ย เดี๋ยวสักพักมันก็หัวร้อนแล้วถ้าแพ้มายิ่งกว่าเดิมอ่ะผมก็ชอบ <laughs> หัวร้อนนะ คือตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้รังแกทีมตรงข้ามนะผมรังแกเพื่อนผมนี่แหละ คือมันเป็นคนที่หัวร้อนง่ายนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> อย่างชอบ อ้าวเรียบร้อยครับอันเล่น แต่จริงๆอ่ะถ้าออกกันดีๆอ่ะนะครับมันก็จบได้สบายมาก นะอ่ะมา จบเลยแล้วกันมา มันจะนานเกินไปละเนี่ยคลิปนี้13นาทีละ มันเกินไปละ ถ้าแพ้มานี่คงจะช็อกนะมันคงจะโทษผมอ่ะเอ้ยโห อารามเกือบแตก ยาวไปครับผมอยากจบก็จัดให้ฮะ 32-11ครับผมสกอร์รวมในเกมนะฮะส่วนเวลาในเกมก็13นาทีนะครับ โอเคมา ใครเข้ามาในระยะเนี่ยยิงไส้แตกครับผมยอนบอกเลยว่า late game อย่างเถื่อน ถ้าเจอคน def ดีๆดูอารัมเพื่อนผมเลือดคน low ออกมา อาเลนก็ไม่รอดครับ ลุมไปโอ้โหอาเลนเก็บอารัมเพื่อนผมได้แต่เพื่อนผมมาเลือด low นะ โอ้ last shot ไม่ทันนะครับ โอเคจบไฮเตะจะขึ้นมาแล้วฮะเอ้ยจะเกิดมาละ ไป โอเคโหแรงมากหายไปในพริบตาเลยครับผมจบ Yorn Feel the Sun นะฮะ Yorn บุรุษเทพสอนพิทักษ์แห่งรักอู้เยอะ โอเค สุดท้ายเพื่อนผมก็ยังไม่ไหม้นะหัวยังปกติอยู่อุ่นๆนะครับ Yorn offlane นะครับผมเจอกับ Yorn jungle นะโหหนุกนาน ก็เกมนี้เล่นชิวๆนะเนื่องจากว่าเพื่อนผม rank ต่ำมากน่าจะดึงกันลงแหละนะครับเจอผู้เล่นที่ rank Plat เหมือนกันดูก็รู้นะครับว่าทีมตรงข้ามเนี่ยเล่นไม่ค่อยเป็นเยอะนะหิวประเมินสถานการณ์ไม่ออกว่าจังหวะไหนควรเข้าเข้าไปแล้วก็แตกนะฮะประมาณนี้เป็นต้นนะฮะ Yorn โอเคโห damage โคตรเยอะนะฮะ41เปอร์170,000โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสวัสดีครับ
And the worst of it all is that I can't keep my heart straight. And the worst of it all is that I can't keep my heart straight.